สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีตั้งเวลาให้กับนาฬิกา TimeX TW2V35600 ซึ่งจริงๆวิธีการตั้งเวลาของมันเนี่ยจะไม่ได้ต่างกับ G-Shock GA2100 เลย เพียงแต่ตำแหน่งการเรียงปุ่มเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ จะต้องตั้งค่า Headset ก่อน เพราะว่าถือเป็นจุดที่สำคัญที่นาฬิกาเนี่ยมันจะรู้ตำแหน่งอ้างอิงเข็มว่ามันอยู่ตรงไหน วิธีก็คือให้เรากดปุ่มขวาล่างค้างไว้ จนมีเสียงตืด2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งปล่อย ให้รอให้มันตืดตืดก่อนถึงจะปล่อย หลังจากมันมีเสียงตืดๆ2ครั้งเนี่ย ในหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าซับ อันนี้หมายถึงให้เราตั้งเข็มในหน้าปัดย่อยเนี่ยตรงเนี้ยให้มันตรงกับสัญลักษณ์ SU หรือคือวันอาทิตย์ วิธีตั้งเข็มก็ให้กดปุ่มขวาบนเนี่ยเพื่อหมุนเข็มไปข้างหน้า หรือกดปุ่มซ้ายบนก็ได้ เพื่อหมุนเข็มไปข้างหลัง ต้องบอกว่าเครื่องของ Baojia A047 ที่ TimeX เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นเครื่องที่สามารถปรับเข็มได้ละเอียดมาก เพราะฉะนั้นเวลาเรากด1ครั้งเนี่ยเราแทบจะไม่ค่อยรู้สึกเลยว่าเข็มมันขยับ เราอาจจะต้องกดซ้ำถี่ๆหรือว่ากดค้างก็ได้ ซึ่งตัวเข็มของเครื่องรุ่นนี้มันไม่ได้หมุนไวมาก มันจะค่อยๆหมุนแบบผู้ดี เดี๋ยวผมจะทำให้ดู หลังจากตั้งเข็มในหน้าปัดย่อยเสร็จเนี่ยก็ให้กดปุ่มซ้ายล่างอีก1ครั้ง รอบนี้เขาใช้ตั้งเข็มชั่วโมงก่อน ให้ตรงกับตำแหน่ง0นาฬิกา ซึ่งเราก็สามารถขยับเข็มได้โดยการกดปุ่มขวาบน เพื่อให้เข็มไปข้างหน้า หรือกดปุ่มซ้ายบน เพื่อให้เข็มไปข้างหลัง หลังจากเราตั้งเข็มชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ยค่อยกดปุ่มซ้ายล่างอีก1ครั้ง อันนี้จะเป็นการตั้งเข็มนาทีให้ตรงกับตำแหน่ง 00 ซึ่งเราก็สามารถขยับเข็มได้โดยการกดปุ่มขวาบน เพื่อให้เข็มไปข้างหน้า หรือกดปุ่มซ้ายบน เพื่อให้เข็มไปข้างหลัง จะเห็นว่าการตั้งเข็มของเครื่องรุ่นนี้มันจะฉลาดกว่า G-Shock GA2100 ที่เป็นตัวต้นฉบับซะอีก จะมีการแยกการตั้งค่ากันระหว่างเข็ม ไม่จำเป็นต้องหมุนเข็มนาทีให้ครบรอบเพื่อตั้งเข็มชั่วโมง และที่สำคัญเนี่ยเครื่องรุ่นนี้ เขาใส่จิวเวลรี่มาให้ถึง3จิวด้วย จะไม่เหมือนกับ GA2100 ที่เป็นตัวต้นฉบับ อันนั้นเขาไม่มีจิวเวลรี่มาให้เลยสักจิว หลังจากเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดปุ่มขวาล่างอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้นาฬิกาเนี่ยมันกลับมาแสดงเวลาปกติ ต่อมาในส่วนของการตั้งเวลา ก็ให้เราทำแบบเดียวกันเลยครับ ก็คือให้กดปุ่มขวาล่างเนี่ยค้างไว้ แต่ว่ารอบนี้เราจะเอาแค่เสียงตีดแรกเท่านั้น สังเกตดูนะครับ เครื่องรุ่นนี้เขาก็จะมีฟังก์ชันการหมุนเข็มหลบหน้าจอเหมือนกับที่ G-Shock GA2100 เขามีเลย ทีนี้ในหน้าแรกเขาก็จะให้เราเลือกเมืองก่อน เราก็สามารถกดเปลี่ยนเมืองได้โดยการกดปุ่มขวาบน หรือว่าซ้ายบน แต่ผมก็จะเลือกไว้เป็น BKK เหมือนเดิม พอเราได้เมืองที่เราต้องการแล้วเนี่ย ให้เรากดปุ่มซ้ายล่าง1ที ตรงนี้เขาจะให้เราตั้งค่า DST ซึ่งสำหรับ BKK บ้านเราเนี่ย ก็ไม่ต้องสนใจ ให้ปล่อยเป็น off ไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างอีก1ครั้ง เขาก็จะให้เราเลือกว่าจะแสดงเวลาเป็น 12 หรือ 24 ชั่วโมง วิธีเปลี่ยนก็กดปุ่มขวาบน หรือจะเป็นซ้ายบนก็ได้ ซึ่งผมก็จะเลือกไว้ที่ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่มซ้ายล่างอีก1ครั้ง ตรงนี้จะมาถึงการตั้งเวลาแล้ว ก็จะเริ่มจากหน่วยวินาที ถ้าเรากดปุ่มซ้ายล่างอีก1ครั้งเนี่ย ก็จะเป็นหน่วยชั่วโมง กดปุ่มซ้ายล่างอีก1ครั้ง ก็จะเป็นหน่วยนาที ซึ่งวิธีเปลี่ยนเนี่ย ก็เหมือนกันครับ กดปุ่มขวาบน เพื่อเพิ่ม กดปุ่มซ้ายบน เพื่อลด หลังจากเราตั้งค่าเวลาเสร็จเนี่ย ก็ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างอีกหนึ่งที อันนี้จะเป็นการตั้งปีแล้ว เราก็จะสามารถเปลี่ยนปีได้โดยการกดปุ่มขวาบนเพื่อเพิ่ม กดปุ่มซ้ายบน เพื่อลด ซึ่งตัวปฏิทินเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปี 2099 เลย หลังจากเราตั้งปีเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้ง อันนี้จะเป็นการตั้งเดือนแล้ว กดซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะเป็นการตั้งวันที่ กดปุ่มซ้ายล่างอีกที อันเนี้ยก็จะเป็นการตั้งเสียงปุ่มว่าอยากให้มีหรือไม่ให้มี ซึ่งผมก็จะให้มีไว้เหมือนเดิม กดปุ่มซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้งเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นการตั้งเวลาที่ไฟติด ก็จะมี 3 วิกับ 1 วิให้เลือก ซึ่งผมก็จะเลือกเป็น 3 วิเหมือนเดิม กดปุ่มซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้ง ก็จะกลับมาหน้าที่เราตั้งเมืองใหม่แล้ว พอเราปรับทุกอย่างครบแล้วเนี่ย ก็ให้กดปุ่มขวาล่างอีกหนึ่งครั้ง นาฬิกาก็จะกลับสู่เวลาปกติ แล้วพอหลังจากนี้พอเราจะไปประเทศอื่นเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนแค่เมืองได้เลย ตัวนาฬิกาเนี่ยเขาจะคำนวณเอาเองว่าประเทศนั้นเนี่ยเวลามันเท่าไหร่ ก็เป็นอันจบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการเซตเวลา เอาจริงๆเนี่ยคลิปเนี้ยมันเหมือนเป็นการทำคลิปซ้ำเลย เพราะว่าเนื้อหาของมันเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกันเลย ยกเว้นเรื่องของปุ่มกดอย่างเดียว ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครบ้าง ไม่มากก็น้อย แต่ถ้าใครที่มีคำถามหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ส่วนใครจะใจดีอยากจะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ผมก็จะขอบคุณมากๆ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าในเร็วๆนี้ครับ